insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ศบคเตรียมถก ปรับแผนโรคประจำถิ่น แปด กรกฎาคม หลังสถานการณ์เปลี่ยน เผยผู้ติดเชื้อหนักลงปอด มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่สาธารณสุขยังรับรองได้ ยอดครองเตียงทั่วประเทศอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกสุพจน์มาลานิยม เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.กล่าวถึงการประชุม ศบค ปลายสัปดาห์หน้า เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่าในการประชุมวันที่ แปด กรกฎาคมนี้ ไฮไลท์คือแผนการเดินหน้าสู่ Endemic หรือโรคประจำถิ่น ซึ่งความคาดหวังที่กระทรวงสาธารณสุขและศบคเห็นชอบไว้เดิม คือตั้งเป้าไว้ว่าเป็นวันนี้ แต่เนื่องจากมาตรการที่ผ่อนคลายมาต่อเนื่อง รวมถึงการประเมินสถานการณ์เชื้อโควิด การแพร่ระบาดที่ต้องมีการปรับเปลี่ยน ก็ได้มีการพูดคุยเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับแผนให้มีความชัดเจน แล้วจะนำเสนอให้ศบคทราบและเห็นชอบส่วนเรื่องอื่นๆจะเป็นการประเมินสถานการณ์ที่ผ่อนคลายกันมา การประเมินตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นอย่างไร แต่ภาพรวมที่ฟังมากระทรวงสาธารณสุขยังมีขีดความสามารถในการรองรับ เช่น เปอร์เซ็นต์การครองเตียงตอนนี้ยังน้อยมาก ภาพรวมทั้งประเทศอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตั้งลิมิตไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกินจากนี้ต้องยกระดับ และสาธารณสุขมีแผนรองรับไว้เลขาสมช.ยังกล่าวอีกว่าต้องพยายามประชาสัมพันธ์ต่อเนื่อง ทั้งเรื่องวัคซีน การสวมหน้ากากอนามัย การป้องกันตนเอง การปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ ทั้งส่วนบุคคลและสถานประกอบการ ซึ่งต้องช่วยกันดูให้ประชาชนใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยและปกติสำหรับเชื้อกลายพันธุ์ที่เข้ามานั้น เรื่องนี้มีทีมแพทย์วิเคราะห์วิจัยอยู่ ตัวเลขที่ประเมินจากผู้ติดเชื้อหนักลงปอดขณะนี้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่อยู่ระหว่างการวิเคราะห์วิจัย ขอให้รอฟังแพทย์ และขอให้สบายใจได้ว่าสาธารณสุขมีความพร้อมรองรับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ